Action. ประกาศแล้วก็ขออนุญาต
ขออนุญาตใช่ค่ะถูกต้องค่ะ
สวัสดีค่ะน้องดีดี
ส่วนใหญ่ในกรุงเทพที่เห็นคนที่เขาเป็นไฮโซหรือดาราเขาทำกันเนี่ยเขาจะไปเช่าพื้นที่
วันนี้เรามาเจอกันในมื้อเย็นอีกแล้ว วันนี้เรามารีวิวอาหาร
ไปเช่า
โฆษณา
เม็ดกันนะคะ
พื้นที่เป็นจอทีวีเป็นแอล
ยี่ห้อ Natural Protection
อี ดี ตามตึกตามอาคารอันนั้นก็ต้องจ่ายสตางค์ให้กับเจ้าของสถานที่
ผลิตจากประเทศ
อันนี้อยู่ตามเสาไฟฟ้าตามถนนอย่างนี้ไม่ได้นะฮะ
ค่ะ
ลิทัวเนีย
ท่านผู้ชมครับ หลังสองทุ่มเนี่ยกลับมาติดตามคดีที่เกิดขึ้นที่สมุทรปราการนะครับ
UK โห เป็นของนอกเลยนะเนี่ย
สามีเนี่ยแทงภรรยาแทงสามีนี่ฮะ
วันผลิตอ๋อ เดือนหนึ่งปี
แทงไปแล้วนะฮะ
สองพันยี่สิบ
สามีเสียชีวิตไปแล้วนะครับ
หมดปี สองพันยี่สิบสอง
ร้องห่มร้องไห้นะครับคือเสียชีวิตคาวงหมูกระทะเมื่อคืนนี้
ปีนี้สองพันยี่สิบเอ็ดอ่ะอยู่ในถุงมาปีหนึ่งแล้วนี่
นะกินกันไปกินกันมาคุยกันไปคุยกันมาเหมือนกับ
ไม่เป็นไร เพราะว่าถุงเขาแพ็คมาอย่างดีอ่ะเดี๋ยวเรามาตัด
ได้ยินเรื่องผู้หญิงอีกคนหนึ่งแล้วหึงหวง
ที่ที่ต้องตัดเพราะว่าเขามีซิปล็อกให้นะคะถุงเนี่ย
ก็เลยมีปัญหากันเอามีดมาแทงเขา ทีนี้เนี่ยพอแทงเสร็จ
แต่ว่าเราก็กรรไกรเราเริ่มไม่คมแล้ว
คิดว่าสามีไม่น่าจะเป็นอะไรมาก
หลังจากตัดอาหารแมวมาทุกวัน
เธอบอกเธอกลับเข้าไปนอน
เอ๊ะ
สักพักตื่นมาดูอ้าวเสียชีวิตไปแล้วนี่นะฮะเหตุการณ์จะเป็นยังไงต่อเนี่ยเดี๋ยวกลับมาตามนะครับช่วงนี้ติดตามข่าวในราชสำนักก่อนนะครับ
เอา อีกนิดนึงอีกนิดนึงโอ้ยหอมอ่ะ ยังไม่ทันได้ไอ้นี่เลยหอมฟุ้งเลยอ่ะ คือจริงๆแล้วอาหารยี่ห้อเนี้ย น้องดีๆเคยกินสูตรทำหมัน มันจะเป็นสีฟ้าๆเขียวแล้วกับสีเขียว มันจะมีสี่สี แต่อันเนี้ยเป็นสูตร indoor เพราะว่าน้องดีๆถูกมาฝากไว้ในคอนโด เขามีซิปล็อกให้นะเนี่ยถุง แต่ว่าปกติแล้วอย่างที่เห็นว่า ของน้องดีๆเนี่ยเราจะมีกระปุกใส่ เดี๋ยวเอาช้อนออกมาก่อน เรามาเทลงไปแล้วเดี๋ยว น้องดีๆจะโครม อ่ะ เดี๋ยวเรายังไม่เท เดี๋ยวเราตักให้น้องดีๆกินก่อนเลยดีกว่า ดูซิว่าน้องดีๆจะกินไหม อันเนี้ย โอ้ เม็ดใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย อ่ะ ดูลักษณะเม็ดเป็นลีลี เป็นวงลีลี เขาก็จะกินเนี่ย มื้อเย็นเนี้ยสองช้อน แล้วเดี๋ยวดึกๆอ่ะ กินช้อนหนึ่ง อ่อย ตักไม่ได้ สองช้อนของน้องดีๆ คือช้อนเนี้ย พูนๆแบบเนี้ย เนี่ย รวมกันแล้ว สองช้อนกว่าๆอ่า
ช่วงนี้รับชมข่าวในราชสำนักนะครับพระบาทสมเด็จพระ
เดี๋ยวนี้ใส่กระป๋องไว้ก่อน เดี๋ยวค่อยเทให้น้องดีๆ
พระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ส่งข้อความราชสารอำนวยพรไปยังประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐโปรตุเกส
เดี๋ยวค่อยเทอันนี้ปิดซิปก่อน อันนี้ถุงนี้สั่ง Shopee มาเพราะว่า
ในโอกาสวันชาติแห่งสาธารณรัฐโปรตุเกสซึ่งตรงกับวันที่
ไม่รู้ว่าร้านไหนขาย
สิบมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
แล้วก็
ความว่า
สี่ร้อยกรัม จำราคาไม่ได้
คณะพนักงานมาเซรูเรเบลูดูโซซาประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐโปรตุเกสกรุงลิสบอน
เดี๋ยวไปเขียนใน ที่อธิบายแล้วกันนะ อ่ะ มา คุณน้องดีๆหิวแล้วใช่ไหมลูกไหน
ในโอกาสวันชาติของสาธารณรัฐโปรตุเกส
นั่งสิลูกนั่งค่ะนั่ง
ข้าพเจ้าขอส่งคำอำนวยพรและความปรารถนาดีเพื่อท่านประธานาธิบดีมีพลานามัยสมบูรณ์และประสบความสุขสวัสดิ์
น้องดีๆนั่ง นั่งลูกนั่ง นั่งขอมือ ขอมือก่อน ขอมือ
ทั้งเพื่อความร่มเย็นเป็นสุขและความเจริญรุ่งเรืองของประเทศและประชาชนชาวโปรตุเกส
<laughs> ขอมือ อ่าขอสองมือ ขอสองมือ เอ
ข้าพเจ้าเชื่ออย่างแน่แท้ว่าประเทศและประชาชนของเราทั้งสอง
ออ่ะ ขอสองมือก่อน เอออ่ะมาขอบคุณครับเดี๋ยวเราไปลอง
จะยังคงร่วมมือ าธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตน
โห ร้องขนาดนี้ กินไม่หมดก็เวอร์แล้วครับ อ่ะ ค่อยๆกินนะลูก เม็ดมันใหญ่
เพื่อท่านประธานาธิบดีมีพลานามัยสมบูรณ์และประสบความสุขสวัสดิ์ทั้งเพื่อความร่มเย็นเป็นสุขและความเจริญรุ่งเรืองของประเทศและประชาชนชาวโปรตุเกส ช่วยให้ช่างภาพ ศึกษาภาพพัฒนาการ ยาวสิบนาที
จริงๆแล้วน้องดีๆเนี่ยเขา กินอาหารอยู่ อาหารเม็ดก็หลายยี่ห้ออยู่ แต่ว่าหลักๆที่เขากินเลยคือ Royal Canin แมวหมัน แล้วก็ ฟิตก็กินได้ Royal Canin หลักๆคือเขากินอาหารเม็ดยี่ห้อ Royal Canin แต่ว่าเราก็เปลี่ยนให้เขาบ้าง เพราะว่า บางทีเราก็ต้องดูว่า อ่ะ อาหารยี่ห้อนี้แมวเบื่อไหมอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งอันเนี้ยคือแม่น้องดีๆเป็นคนบอกมาว่า น้องดีๆเปลี่ยนอาหารได้ เม็ดมันใหญ่ใช่ไหมลูก ค่อยๆกินสิครับ แล้วถามว่าทำไมน้องดีๆถึงเป็นแมวกินง่าย เพราะว่า ตั้งแต่เด็กจนโตแม่น้องดีๆเนี่ยเขาให้น้องกินเป็นมื้อ จะไม่ได้วางไว้เป็นบุฟเฟ่ต์ เพราะว่าอยากให้น้องแบบว่า อ่ะ ควบคุมน้ำหนัก แล้วก็ ถ้ายิ่งกินเยอะอะไรเงี้ย ถ้าเขากินน้ำน้อยเนี่ย เสี่ยงต่อการเป็นโรคนิ่วโรคไต อ่ะ ไปนู่นซะแล้ว เออ หมดแล้วเหรอครับลูก หืม โอ้หมดเกลี้ยงเลย หมดแล้วครับลูก ไม่ต้องเลียชามแล้วครับ อ่ะ ไปดูอะไรล่ะ อ๋อ ไปดูที่เขาเทอาหารใช่ไหมลูก เขาเทเก็บลูก อ่ะนี่ดูค่ะ หมดเกลี้ยงเลย